ก้อืชิฟุนแล้วมีกระตงูงามๆสบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนวันนี้เขาได้กระปูแดงมาประมาณโลหนึ่งนะพี่น้องเราก็เลยขิดอ,อยากกินจีก่กระปูแดงแต่ว่าเขาจะเอาคงไปกินกับตำแล้วพี่น้องตำกับจีก่กระปูแดงโอพิษถั่วพิษพี่น้องเลยบริเคียดเดือดอย่างเราทุกคนเมือ่อคืนเขาซื้อกระปูแดงมาจากักโตเลยโลหนึ่ง ประมาณเศร้าไปตัวแล้วกินวันเกิดกันดีเลยไปไครมึงกับปูดแดงตักคนเรือเลือจากตัวสิบแปดตัวบอกมันตาไปกันหลายนางพี่น้องมันต่ไปบดขึ้นสช่เลยไปหาเก็บเอาแถวเดินแต่ประมาณสิบเก้าตัวเนาะมันไปไป,ไปเกือบเกือบประมาณขีดหนึ่งหูบะจักขีดหนึ่งสองขีดอะไรฮะเราเอาต้นได้ยังถ้าจะม,มามาม่งกับตัวคนเสียดายเลอยากกินกระปูแดงบาดห้ามบ่มี่สื่อมาตลาดโลดแหละอัน มันลดสองหลอยไปจากเลดเรลสองหลอยบาทประมาณเซนสามสิบพันขีดเนี่ยทุกคนไปเกือบสองขีด็เกลือเรืออยู่เอาต้นนี้บ่เอากระเสริฐฮะมีเยอะเออเอาหน่อยต้นนี้ต้นนี้เนี่ยพี่น้อมกคงอี่เมียยังยังเอาหน่อยใหญ่บ่สื่อมาปล่อยน้ำทำบุญไปน้ำผักมันเกิดมันไม่ได้มาอยู่ดอกบานเท่าน่ะดินมันบ่ขึ้นกันทุกคนแม่มันมีแต่สิตาย เ่กตาก้อน,นเสียงลดดุดดน่าบลุ่มบลุ่มอยู่ทุกคนอันนี้พอจ้างลดมาดุดหน้าหน้าเฮาบ่อนอันตัวสื่อใหม่นะพี่น้องมันเพียงกันแล้วก็เลยดุดแถมมันเพียงกันกับหน้าให้ง่า่เอามากล้ยนะม,มันหักนะลมแหง้งมื่อนี้นะลมแหง้งทุกคนแห้งลีรอ้อล้าแปเนาะจะไปว่า,ตา,ยยาแต่ยังก็ได้ ก็เป๊ะให้นัแล้วนี่นะอึเดี๋ยวสิี๋ยวเสียมมาปัดเนาะมากล้วยก่อนแน่พี่น้องมากล้วยพอดีมันอันนั้นมันตึงอยู่นี่ตึงแล้วเนะาะอาจจะตึงแล้วลายเต๋อบอีเดอร์คนหนึ่งจับคนหนึ่งทีหนี่ยงขอตาจับด้วยแปะไปจับก็ได้ขาดแล้วเออจับจับ มันที่ชุกเล้นี่ยทังดูพี่น้องฮาจีเสียงไว้แถวหน้ามณีกกอนเสียงไว้จะลอยเสียงไว้เท่าไรเสียงไว้วันเพื่อนเนาะฮาจะไปโบมกับทุกคนได้กล้วยวีบักไงอย่างนึงว่าชิวาอัน มาเอามักหงไปตามเหดกับกระปูแดงจักวีหาเบิงดูเบิงสินับเบิง1234566วีผู้ใด7นี่มักเดียวพายังลักๆดุดมักเดียวเฮ้ยยากล้วยถึกเสือแล้วําคอันนี้ได้วนีก็เกือบสิสุกแล้วทุกคน เอาไว้ในเะทิยงนี่ไม่นะนาดจะมีกันกามากินข้ามันจุกมีงัวงัวกันอยู่ในนี้บอกบุตรหลานต้นใหม่มือหนึ่งทุกคนเอาไนะว้ในเทิยงเลยพี่น้องคือสิบผมีปุ๋ยได้มาสองหมื่นดอกลมอยู่ห้องบนลมแห้งมันลมแห้งพี่น้องไอ้เมื่อน,นี้นะ เห็นเราอยู่เรากินยากเลยไม่ย่างขอนี่นี้เสียงนะหกหกเม่ะมีคนอยู่ปิดว่ายตัวนี้เอามากล่วยดิบมาแลกเอามากล่วยสุกทุกคน มันเต็บแสบกาก็กินได้เห็นแต่อหอยนกหอยกล้าแฟมนม่ะขึ้นได้หมักเดียวขึ้นได้บ้าลายไปตลาดมันเต็มเสื้อ ซาเบ่ตัวแบบอ,อ๋อยันยักนะยันยกัก <c oughs> อันนกได้ดิกินบีถือพูรบีวิวิ <c oughs> บอกว่ามันเป็นอะไรเป็นรุดต่อมปเอามากวยมาแหลกเอามากวยซุกพี่น้องเกยดิบแหลกก๋ดิบซุกคุ้มค่าอยู่แล้วทุกคนจักแม่นๆหลับผนบ่มไปตรงไดตสงไหนตรงไหนเราล,ลืมเนาะจนหมดครับอันนานกจิกกินบนเหล่าแ <c oughs> ม่นมันหอม ทุกคนเมื่อเนี่ยบักหุ่งบอลนี่กะมันมีมันดกอยู่มันหักบอลบอลอันนั้นบางมันบดหนามเลยพี่น้องนี่คดเป็นบางเถื่อบดได้หดดูปันไดมันอยู่นอนแห้งทุกคนมันแห้งขั้นอยู่ต่ํากว่านี้มันก็สิงามอยู่หนาม้องกระหิวขึ้นมาแต่น้องเลยพี่น้องขึ้นมาหดนะทุกคนหนามกะติงเพื่อนๆอยู่กวาลมมันแห้ง กบลายทุกคนน้องตัวนี้นะไม่แต่กบแต่ว่าเอากรแดามันอยู่เลยมาหา่แทน,นะากกนมาทุกคนอ <laughs> ื้มผีฝนเนแย่ี่น้องกับปูแดงเต็มกล่องทุกคนกับปูแดงอันนี้นะสื่อมาโลนหนึ่งเรือสำนีกระไรเถื่อนเยู่มันบดีบมอือเนาะถ้าเิียหนาก่อนพี่น้องเค้ดินมันออกถ้าจะเอาไปปิง้งหรือเอาไปจี๋เนาะจี๋กินนะปิง้งกินนะแสบทุกคนข้าอ่อนเอาไปมา แกงหรือว่าเอาไปต้มเอาไปหนึ่งบ่อยากแซบแต่ว่ากระปูนี่ถึกนนํามันนี่ละตายเนาะถ้ามันถึกนําแล้วมันตายระบ่าแะหว่ากระปูนี่มันจะอยู่ในน้ํที่อยู่ในโคกมันช่มาไข่ในหนามแต่เฉพาะเนี่ยจะดูจะดูฝนเรือดูยังไงหรอมีนุ่งนาเพื่อเดียวแล้วก็อยู่ในโคกอย่างเดียวเลยสีงามเนาะมันสวมงามอีหล่อแต่ว่าบ้านฮามันอยู่บ็ได้มันบมเมนบอลเคยอยู่มันเป็นกระปูดงมด จักโตนเรือจักโตนหนะไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกเจ็แปดเตัวคือเก่าปาพี่น้องหลางเหรอหลังทำความสะอาดแล้วมัจะโตงามงามแดงงามะแดงงามเลยลองทางมือจะคของเด้วยแล้วจีเสียบกระปูกนพี่น้องแม่จะกินได้ยังแม่กระปูนพี่พอเรากินบ่ไใดพี่น้องเราค้นเราแพ้ แม่เอาแม่แผนเาเสียบเลยจีกับปูดแดงของเสียบหายากเลยทุกคนสื่อมาแต่ตลาดใกล้ๆตลาดลายังก็่าสิสต,ตลาดสมคีสไซยู่สสบ,บ้านฮาบุมีเลยสีนองเลยบ,บ้านฮามันรูดและเพงก่น,นะกนีรดและพงกวเาควายเดีวยวนะี้ทุกคนเอ้าเยเห็นนั่นนี่อ้ะมันสุด แังหมายเลขหนึ่งสี่พันแปิบเสียบแล้วเราปิ่งทุกคนมันปูแดงอนี่ตรงงามๆปิ่งกระปูแล้วเป็นนองแซฟแลนดซับหมักหงยำหมักหงมือนี้เป็นเมนูง่ายๆโยบานทุกคนพวา่าลมมันแห้งพี่นนองอยู่ธงหน้าประด้ยัดปิ้วไปนน้ำลม ปิ้วปลาไปตกละบอนที่เขาอ่าเกอพี่น้องพี่น้องวุ้นี่นะเปิดโต๊ะพุซ่ามาตัวกรุงเทพทุกคนเพราะงามมาลีรอเขาจะขึ้นไข่ขึ้นไข่ไก่อะไรหรออะไรหรอเปตะปูยังปูแดงปูรัสกาอันนี้อันนี้คือปูรัสการัสกาของประเทศเราแซ่บแพงเลย โยละสองร้อไปวันนาพี่น้องที่เห็นตะนางทางขาง่างนาะดีเนี่ยทางหลังสางร้อยที่แม็นบุตเลยตะตางก็คืออีพอเราอ้อมหัวไว้เบิร์ดเลยทุกคน,นอ้อมหัวไว้อ้อมเพื่อนแต่ว่าเสาเพื่อนเสาเพื่อนเราสังเสาหัวเบิร์ดเราพี่น้องเราวันนาเราเหตุเองเราเสาหัวหน,นะแต่ว่าตนางังผมิก,กว่ามันอยากง่ากว่าเสาเนาะจรินะที่เห็ุหัวอ้อมไวน้นะพี่น้อง มันไก่มันลายเลยทุกคนอันกำจัไก่เพื่อนไก่ตแล้วบัติหนีนะเฮือนเท่านะ่ะมีแต่ให้พี่หน้อง<ม>อยู่ในไซก็มีแต่ให้หนั่งในแซก็มีแต่ให้ให้หลายลีรอล่ทุกคนก็เลยเห็ดหัวอ้อมไหว้บวอย่หายไก่มาอยู่ในะเฮือนเข่าไก่เข้าน่ะคล้ายเกือบเบิดแล้วเลือไก่ประมันสี่หาตนี่แหละแล้วก็เลยแบบอ้อมหัวไหวแบบนี้เั้าท่าป้าให้มันหลงเลยไก่มาอยู่แล้วมันมีแต่ให้<ม>บอกวิธีกําจัดให้นี่ทุกคนเบิรงซอซปมันกินหมดได้นะ ป้าเปิดให้เบิ่งเออเมื่อวานเนี่ยเทาเล่นโทรศัพท์จะมันแตกดำโทรศัพท์เออมัหลักแตกโทรศัพท์แตตามหลังเาเออหลักแตตามหลังแต่ตามโทรศัพท์เคเลยมันสิกินนี่เลยมันเป็นแบบมันกินแล้วมันจะเป็นดำดำแบบนี้พอสนั่นเทาก็เลยอ้อมหัวไว้อีพอแล้วก็อ้อมไปเบิดเลยแต่ว่าทั้งขางนั้ยังว่าเราอ้อมทุกคนงบอันรักหัวเบิดอีพอเรากำลังสั่งหินทรายมาเทใหม่อันนี้จะเป็นไก่เขาเองสองตัว ไก่น้อยใน้อยเนี่ยกับโบแมนอันนี้ก็จะเป็นไก่ของเขาพอบอกรไก่ป้านะให้มันลายแห้งพี่น้องเยก็เลยแบบเห็ดหัวอ่อมไหวเนาะบผัวใช่เห็ดนางไดอันขอวิธีกําจัดให้แบบออร์แกนิกแม่บอกออร์แกนิกแบบสิหน้ำใส่มันเหนื่อยบ่เขาว่าเออคั้นเสียกสียาผัดข้าวผัดอยู่มีไก่ข้ามีไก่พัน่มไก่แดงเป็นนี่สีหนำตอนเช้าใช่ไหมอืมสีหนำใส่ตอนเช้าน่ะ มันมีไก่ละให้มันลายเจ้าของกับโยนี่กินอะลีร้อนนี่แหละนั่งแซมบอนกัดออกจนได้แล่นมันบมแมนแล้วกินแต่นี่เลยขมด้วยซุกเหล่าตะโกนกระปูเ้าปูแดงหอมหอม,หมอกินหมดเลยขึ้กระปูนาเลยี่น้องกระปูแดงราคาแพงหายากพี่น้องน้ำลายไหลเหล่าตะโกนแต่ว่าเราแฝดคนหน่อยอยากกินนานา กุ้กับปูแดงใส่กับแมงแครนพี่น้องที่เขาเอามาแต่กกแดงเหมือน,นันเด้งนีนเหลืออยูน่น้อยนึ่งเกือบแบนไฟมันหน่อยแห้งนี่ทุกคนจะลอยว่าจี๋ก็ได้เนื้อวัวอ๋อมันมีไมมเสียบเสยียบท่าแนแ้วมันคือไหมน้ำแบบไหนแจักมาฉีดอันหอมดิบบอกมันได้สองหมื่นแล้วนวลเนี่ยบ่ให้เห็ดกินไปเอาข้าวขาวบะเฮ็ดไก่ยังลุบบะเฮ็ดไก่ยัางล้ำเออบเฮ็ดข้าว เออบัวซอยกระย่างพออี่ตผูซอยเออนางถากินเดอร์สิน่นแม่งแค้นเพชรๆอ,อ่าไอหมูมปากโปเออมาแค้นเพชรยี่ปลาคอมบัวก,ก่อนนาวลลยกับไปใส่บวได หอมตัวนี้แซ่บแมงแครนมันมีหน่อยอพี่น้องก็เลยจีห <Rose> ลานอยากกิน,น,น,ห,กนห่อมกระปูุกอร่อยเสียบแมงแครนกันนี่กินเลยเฮ้แม่คบไปเฮ้แม่กบไปเด้อไปให้แม่ไปห่อมเลยไปเสียบดิสิก็หอมแ<อ>มงแครนในห่อมไม่ดีแล้วจะร้อยเคยกินเยอะ ส,สดชิตใจอรู่ดอกป้าอันหมูหน่อยนะมือเพนนื่อนันเป็นอีย่างก็เลาเขาเอื่นนั่นก็เป็นหมักใหม่แบบมือเปื่อยเดีพี่น้องทางกระเซ้าเป็นตะหยานดิเดตหายต่้งแต่มือเป็นประมาณเกือบเกือบเดือนหนึ่งทางกระเซ้าเนี่ยแม่พาไปปัวแม่ไปหาซำดอกบอกพริกเลยลูกมาเลยลูกเย็บมือมันไข่ยยดีเปื่อยไปเลยเลยมบอเซา,ายวายโกงจนมันแตกอย่างไรเซา พี่เต้ฟิวเจ็บผู้เป็นดีผักหอมอันนี้หอมมันร้อนดีคล้องดีมีหน่อยพี่น้องคล้องหน่อยหายาสุกแล้วพี่น้องกระปูเฮ้ยยังเกาะปลากระเยงพี่น้องแมงแกนเอาสุกแล้วทุกคนกระปูว่จักปลากระเยงสลัดเบาะบ่ได้เบาะถือเนีย าสิตับโซซับจุดปีว้วเกลือใส่พี่น้องเป็นงัวใส่พริกลงไปจะลงไปเลยตำมันอืมสากก็เบาเลยใส่หลายๆมันจังหงเบิ้งสะแปะก,ก็ตำหมดหุ่งพี่น้องแกนกล่องไปเบิง้งดู ้ต้มมะคงเศกกะเพราพผาพยาสลัดพาพยสะะพาพยสะละัดแอนอน,น้ำพริกนยังอะไปโอโ้โนะแก้วนะคือยังแก้วพี่น้องแก้วคอนแคมปูนี่มันคืปลนเสบคือกระปูบานเฮบ่พี่น้องหากปกติเราปิ่งกินจะเสื่อมกระเสะละหละายตัวมีตะคนธรรมดาเวลาเอาแกะเ้าอัน ซี่มันแหล่มันน้ำมันมันออกไปจังเนาะโมเกี่ยวกันเนาะโมจะแสบไปลิโมคือบานเข้าอะไรบ่เออมันสิแบบโมมีน้ำมันมันสิเป็นแบบเด่นขาวๆเป็นนุ่มๆอืมเป็นนุ่มๆกระปูตะปูแห่งใอยากษ์แสบกันตะโฟนกระปูหน้าบานเข้าน้ำมันสิมมันแสบคนละแบบขึ้นอยู่กับผูหมักเนาะเชไดตีดมัน ันใส่กันเลยลืมแมงแคนใส่แสมงแคนลงไปทุคกคน,นขึ้นมากรอบไป้ลแมงแคนขึ้นมากรอบแท้ปลาเลือตะวิญญาณมันมะนาวอเจป่นกะปูดแดงใส่แมงแคนขาปมของแสบป,ปานเฮาหอมเด้ดจะคือป่น,นแมงดาป่นกะปูใส่แมงแคน,นไปหรอ หนห่งต่อเปรนจะแเส็บหนึ่งทำได้ใดสีกับปูแดงเดี๋ยวเราใช้เบิกนะความแสบมันอยู่บนนี้ใส้หน้านนไข่เต็มไข่เต็มูไข่เต็มอนี้อนน,นนั่นลชิมมือฝนน้องเนชิมมือ ชีวิตเพชรเต่ห้องหินนะเขาห้องหินนะเขาห้องหินนะเขาดำๆย่งพี่น้องไข่กระปูไข่กระปูแดงทุกคนประหยากโปกัสเนาะเด็ดยังครังนั้นอ่ะเออใส่ค่ะซีมึงดูรสสามันเป็นยังแดนปนกระปูแดงใส่แมงแกนจะเพิ่มแมงดาไหมคือแมงดาเนี่ยสั่อยนะคะก็เคยกินครั้งแรกแสีบยุ่งเลย แซ่บก็แมงดาห์เอาอะกินไม่ท้อมกว่าแม่นหอมกว่าเคยเอาใส่ถางกระดองมันเลยบ่เนี่ยบ่บริโภคใส่ถังกระดองได้ชาวขาวบ่กินบ่เอ้าจะแซ่บเลยฮะไม่แข็งมีไข่มัาในตะกุดฝนเป็นแข็งไข่มาในบ่นี่แม่กินแก้วจะมาเบิ้งไข่มันนี่ไข่มันอืมไม่แล้มันก็ออกมาอยู่ในนี้เนาะแม่นบอ เมนยุกคุณยูนกระตองกระดองมันเอออยู่ในอันนี้แรงงามมึงได้ลองใช่ไงลองจิ้ถ่ายเท้าขาวก็จะพี่น้องเกินหอดเพิ่นถ่ายน้อยหนึ่งพี่น้องเลยเอาเถอทุกคนจับไปเลยจับมันหอมหอมมัน ชิมกับตีกับปูพี่น้องตำมะฮึนแซบปเลยตำมะฮึงซแปรมันเ,เป่าตำมะลงเป่าอืมไข่หนแซบละลายดำหมักกับปู นะกินอ่ำพวกหน่อยกับกระปูจำคยุยอะไร้า,าเลยวิ่งหัวอนาคตกินแหวเลยกินเป็นมันแล้รู้สึกวิ่หัวหรอกอย่าบอกนะวาเท้าจิบอสามารถกินกลัวสก่าได้อย่าเผากินตอนนีนเก็บะไปกินแค่เดียวจักตอนใดยินได้กินไข่น,นะจักแตบเลยมัน,มน นี่พี่น้องไข่มันจะเป็นแบบแดงๆแบบเป็นตวแซบนะสิมันมันโอ้หลับปลาพี่บุกินปะกระปุให้ซีมา กิโลน้โลละสองร้อยแัวเสบไดงของแสบหายากหน่อยอ้ยแมงวันกะจับอยู่สาวกรุงเทพก็ยังบ่อยากั่งเฮาคิดเบิ่งอแหละไข่เป็นย้งับับยะ